เฮ้ย
อืม มันมาแล้วเหรอ มันมาแล้วเออ
ไอ้มิกเข้าไป test เสียงดิ
มึงเอาลิงก์มาให้กูดิ
ทำไงวะ
เมื่อกี้มันมีให้คัดลอก URL ลิงก์อยู่อะตอนมึงตั้งค่า มึงหรือไม่มึงเห็นปะมึงก๊อปลิงก์ข้างบนมาให้กูอะ ลิงก์ เออแล้วมึงลองส่งมาให้กูดิ
เฮ้ยตื่นเต้นวะ
งั้นกูออกนี้ก่อนนะ
อ่ะได้เพื่อนลองไปดูไม่ก็มึงลองปิดหูฟังแล้วลอง test เสียงกูก็ได้ ไอ้คิมเอาไงดีวะ เฮียบรไม่อยู่กูละ
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ปะ
เหมือนมันให้กูไป YouTube Studio อะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวกูนี่ให้ อืม โอ้สงสัยต้อง อะไรนะ ปิด เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้มิกอันนี้ปะ
เฮ้ยกูว่าอันนี้แหละ กูว่าอันนี้ดิ
อาฆาต
น่าจะได้ละ
ต่อต้านไปก็มีแต่จะทำให้เรื่องแย่ลง
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
การตัดสินคดี ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
กูต้อง test เองด้วยด้วย
เริ่มการตัดสินคดี
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะ อย่ามาขวางนะ
พายุแห่งทะเลทราย หา
พามันซะ
ฮัลโหลฮัลโหล ช่วยกูด้วย
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
เปิดล็อก ลมแห่งทะเลทราย
แม่ฝนเอ๋ย โหมกระหน่ำ
ลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แหวนดาบ ฟาดฟันลม
เริ่มการตัดสินคดี รักษาไม่มีวันกลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
เอ๊ะทำไมเจ้าของย่องหญิงอ่ะ
ฮะ อะยังไงนะมิก
อุตส่าห์คอมเมนต์ไปสวัสดีค่ะ
ไอ้สัสกูไอ้มิกกูไป test เสียงมากูไม่ได้เสียงพูดใช่ปะ
เออกูไม่ได้ยินเสียงพูดได้แต่เสียงเกม
อ่าอ่า
มึงได้ปรับอันนี้ปะเออวะ
กูปรับยังปรับอยู่
เออกูไม่ปรับไม่เป็นหรอกเฮีย
เดี๋ยวกูลองเพิ่มเสียงดิ
กูส่งในห้องทั่วไปอันหนึ่งนะอันนี้สำคัญอยู่
อะไร
มันเป็นตารางบอกว่าวันไหนเกมมันจะแจกโค้ดอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะแจกกล่องวิวัฒนาการสูง
อ่า
อำนาจ
30กับทอง1 ล้าน
จง
ส่วนวันที่ 22มันจะแจกเป็นเรียกตั๋วเรียกเป็น10ใบ
ความ